สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมานะคะอ่ะพี่ปลาจะมารีวิวงานนะพอดีลูกค้ามีสั่งมาเข้ามานะคะพี่เปิ้ลสั่งเข้ามาก็จะเป็นงานรุ่นนี้นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้ลูกค้าต้องใช้น้ำยานะลูกค้าอย่าไปขัดนะขัดไม่ออก จุ่มน้ำยาไป3วิเลย จุ่มจุ่มแล้วใช้แปรงสีฟันนะเขี่ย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 แกว่งแกว่งในน้ำยาก็เอาออกมาสักเศษ1/4พอใน4ส่วนเอามาออก1ส่วน แล้วพอใช้เสร็จค่อยค่อยค่อยเทกลับไปใหม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ล้างบ่อย แต่ส่วนของพี่ปาพี่ปาล้างบ่อยพี่ปาเทวางไว้ วางไว้แล้วก็ล้าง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  ฮะดีกว่าขัดค่ะขัดมือดำเนี่ยเรื่องจริง ขัดมือดำแล้วพี่ปาก็ตอนนี้พี่ปาก็จะใช้น้ำยาตัวเนี้ย ขวดละ100ซื้อพร้อมของนะถ้าซื้อต่างหาก150นะเพราะค่าส่ง50 บาท แล้วก็อย่าไปนั่งขัดนะมันขัดไม่ออก ขัดไม่ออก คือพี่ปาลูกค้าเห็นพี่ปาเดี๋ยวนี้ไม่ขัดแล้วก็คือล้างอย่างเดียว ล้าง แช่แกว่งแกว่งแกว่งเอาแปรงสีฟันมาเขี่ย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 3 ถึง 5 วิ แล้วก็เอามาลงน้ำมาลงน้ำเสร็จมาล้างซันไลต์ให้สะอาด แล้วก็มาซับกับทิชชู่ นะคะ ก็จะได้งานที่สวยงามนะคะ งานชุบอะบางทีมันติดม่วง บางทีโดนลมติดม่วงติดดำอะไรเงี้ย แต่มันไม่ดำอะค่ะลูกค้าไปล้าง แล้วก็งานก็จะสวยนิ้งเหมือนเดิมนะคะ งานก็จะสวยนิ้งเหมือนเดิมนะคะอ่ะ ส่วนงานอย่างเงี้ยงานเป็นงานแฟชั่นนะคะ งานแฟชั่นนะคะพลอยก็จะเป็นพลอยโอปอที่เป็น แฟชั่นนะดูไม่ออกว่าแท้ปลอมคือเป็นงานแฟชั่นอย่างเงี้ย ไม่ได้ขายแพงค่ะอันนี้350 บาท แต่ถ้าเป็นงานที่แบบ ทางฝั่งงานเรือนเงิน เรือนเงินอะไรเงี้ยเรือนเงิน เรือนเงินแล้วก็ งานโอปอฝั่งไทยอ่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ850ถึง 1,200อะไรเงี้ย ถ้าเป็นพี่รอดอะนะ อันนี้เป็นงานที่แบบแฟชั่นที่พี่ผ่านตาพี่ปาแล้วว่างานโอเคนะเขาสติ๊กว่าโอปอแต่พี่ปาเช็คแล้วก็ใช้ได้ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ อันนี้350นะ อันนี้ไซส์อะไรนะ ไซส์55ลูกค้าอันนี้ไซส์55นะคะ นี่ไซส์55นะ แต่อันนี้โอปอพี่ปลานะ โอปอพี่ปลาจะเปลี่ยนสีตลอดนะ เดี๋ยวก็สีเหลืองสีขาวสีอะไรเงี้ย อันนี้งานโอปอนะ พี่ปาขายโอปอนะ อันนี้ให้950นะคะ วงนี้ ขายพลอยนะ 950นะคะ ตัวเรือนไซส์60นะลูกค้า เบอร์9เบอร์9ไซส์60เนี่ย อันนี้950นะ ขายพลอยนะ ตัวเรือนเป็นตัวเรือนแฟชั่นนะพี่ปาก็เห็นเขาชุบหนาดีนะ แต่ก็งานก็โอเค แต่ถ้าลูกค้าจะชุบเพิ่มอ่ะ แจ้งได้เลย ใช้เวลาประมาณ 7-14 วัน แต่ถ้ายังไม่ถึง 14 วันไม่ต้องตามค่ะ งานเสร็จจะรีบส่งทันที แต่ถ้าประมาณ10วันที่ 15 แล้วตามได้เลย ตามทุกเวลา 3วันละ3เวลาก็ได้อย่างนั้นไม่เป็นไรตามได้เลยแต่ถ้าภายใน 7-14 วันเนี่ยไม่ต้องตามเดี๋ยวพี่ปาจัดการให้เพราะงานพี่ปาจะ ถ้าลูกค้า3วันแล้วตามได้ของยังได้ของมันเครียดมันกดดันนะเคยมันจะเครียดมันจะกดดันมันจะทำงานไม่ได้นะคะพอ 7-14 วันวันที่15ถ้าของไม่ได้ตามเลยบางทีลืมใช่ไหมวันที่15ตามเลยนะคะอันนี้950นะคะอันนี้ไซส์60นะคะ อันนี้งานขายพลอยนะไม่ได้ขายเรือนนะแต่เรือนซื้อมาหลายร้อยนะคะอ่ะ ลูกค้าอันนี้เป็นเขาเรียกว่า นิรา พลอยไพลินนะ พลอยไพลินนะคะหรือว่านิลานะคะอันนี้ขายพลอยนะ850 บาทนะแต่ตัวเรือนก็หลายร้อยเหมือนกันนะ ซื้อมานะคะไม่ได้ขายเรือนนะคะขายพลอยเพราะว่ามีพลอยเยอะหาเรือนไม่ได้เลย มีพลอยเยอะหาเรือนไม่ได้นะคะอันนี้ให้850นะชิ้นนี้เป็นนิราพลอยไพลินแต่เขาไม่มีสตาร์นะ เขาไม่มีสตาร์อันนี้ไซส์57นะ57 850ก็ชุบเพิ่มเหมือนเดิมนะ ชุบทอง850ชุบขาว500ชุบทอง850ชุบขาว500คือบวกจากราคาที่ขายบวกเพิ่มไปแล้วก็รองานนะ รองานตามนั้นเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นนิรานะคะนิราหรือว่าพลอยไพลินนะคะ อันนี้เป็นโอปอ ไม่ใช่อันนี้เป็นอเมทิสนะ850กับลูกค้าอเมทิสรุ่นนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเธอจะใส่ วงไหนแล้วสวยนะพี่ปาเห็นสวยดีนะ พี่ปาเห็นสวยดีก็มาใส่850นะงานขายพลอยแถมเรือนนะคะไซส์57 57นะคะ57นะคะลูกค้า850 บาทนะคะฟรีส่ง ของแถมไม่ต้องถามนะเดี๋ยวอาจจะมีของแถมนู่นนี่นั่นแล้วแต่นะคะเดี๋ยวพี่ปาจัดการให้เองนะคะแต่ว่าเป็นของที่มีมูลค่านะคะทางจิตใจนะคะไม่ใช่มีมูลค่าเช่นทองคำ <laughs> ลูกค้านี่เป็นหยกแท้หยกแท้นะเป็นหยกแท้ เป็นหยกแท้นะคะ เก็บไว้จะ10 ปีแล้วลูกค้าหยกเนี้ย อันนี้ให้950นะคะไซส์60 950ลูกค้า งานขายหยกนะ950 บาทนี่นะ950ขายหยกนะไม่ได้ขายเรือนนะไปถึงไปใส่เรือนแบบเรือนไม่สวยเรือนลอกแต่ว่าพี่ปามองเห็นแล้วว่าสวยแต่ยังไม่ได้ test แต่รุ่นนี้พี่ปา test แล้วต้องชุบเพิ่มเรือนเนี้ยต้องชุบเพิ่ม พอดีพี่ใหม่สั่งเข้ามาพี่ปาก็ต้องชุบให้พี่ใหม่เพิ่มพี่ปาก็ส่งไปชุบแล้วแต่ว่างานอื่นพี่ปาส่งให้พี่ใหม่หมดแล้วแต่ว่าเหลือแต่เรือนของพี่ใหม่ที่พี่ปาจะต้องส่งไปชุบเพิ่มเพราะว่าพอใส่แล้วมันดำแล้วเราขายแล้วเราไม่โอเคไงเนี่ยอย่างเนี้ย ถ้าลูกค้าชุบเพิ่มอ่ะมันก็จะอยู่ที่1,850ไงถ้าชุบทองร้อยหนา5 ไมอ่ะหรือว่าจะชุบนาคหนา5 ไมอ่ะเขาจะอยู่ที่ 1,850นะเนี่ยแต่ถ้าลูกค้าไม่ชุบเพิ่ม ก็หักไป500ถ้าไม่ชุบเพิ่มนะหักไป500ถ้าไม่ชุบเพิ่ม หักไป500นะคะอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าบอกพี่ปาเอาอย่างนี้เลยก็ตกอยู่ที่1,450แต่ถ้าลูกค้าบอกชุบเพิ่มก็อยู่ที่ประมาณ1,850ประมาณนี้นะคะเนี่ยพี่ปาเรือนนี้เลยเรือนไม่เป็นไรหนูใส่แบบทับทิมแท้อะไรเงี้ยถ้าชุบเพิ่มอ่ะแต่ของพี่ใหม่พี่ปาเอาไปชุบเพิ่มให้นะคะในราคา1,850นะคะ เป็นเรือนน้ำสีชมพูแล้วก็ เป็นเรือนนาคเดี๋ยวจะต้อง ชุบนาคเพิ่มอะไรเงี้ยชุบนาคเพิ่มอีก5ไมล์หรือว่าจะชุบทองชุบขาวก็บอกมานะคะ เรือนนี้นะคะแต่ถ้าเรือนนี้ถ้าลูกค้าซื้อชุบขาวอ่ะจะอยู่ที่ สัก1,650นะคะชุบทอง1,850นะอันนี้เป็นเฉพาะเรือนนี้นะคะ อันนี้อเมทิสนะคะบำบัดความเครียดรุ่นนี้ได้850นะคะอ่ะ อันนี้ให้950เอ้ยอันนี้ให้850นะคะนี้ลิลา850 บาท นะคะขายพลอยนะลูกค้าไม่ได้ขายเรือนเอาไปใส่ถ้าลอกอย่าด่ากันนะ57ถ้าพี่ปาเอาไปลงเรือนชุบทอง100หนา5ไมล์ราคาก็ตกอยู่ที่ประมาณ 1,400 1,500อะไรเงี้ย ลูกค้าเข้าใจตรงกันนะอันนี้เป็นเรือนก็โอเคนะลูกค้าอันนี้งานโอเคเลยพลอยสวยเป็นพลอยที่เขาเลียนแบบพวกมรกตอะไรเงี้ยแต่สวยนะ แต่งานสวยอ่ะเอันนี้250นะอันนี้250อันนี้ไซส์61นะ61นะคะ250 บาท มันจะเป็นพลอยอย่างเงี้ยลูกค้ามันเป็นพลอยปลอมอย่างเงี้ย แต่พลอยก็สวยนะพลอยปลอมก็สวยนะมันสีมันสวยอะเห็นไหม สีมันสวยแบบสีสวยมากอะไรเงี้ย เขาทำแบบโอเคเลยงานโอเคเหมือนของแท้เลย อันเนี้ย250แต่งานตามราคาตามความเหมาะสมนะ แต่ถ้ารุ่นนี้350นะรุ่นเนี้ย350นะคะ รุ่นนี้250อันนี้เป็นงานแฟชั่นนะลูกค้าค่ะงานแฟชั่น นะคะอ่ะลูกค้าอันนี้เป็นน้ำสีชมพูสวยสวยน้ำสีชมพู อันนี้น้ำสีเขียวนะรุ่นนี้950นะคะลูกค้า950นะคะ พลอยแท้ลูกค้าไปซื้อไม่ได้พลอยแท้พลอยปลอมลูกค้าก็ต้องไปหาซื้อพลอยเอามาใส่ แล้วงัดเป็นไหมทำเป็นไหม55 55 55นะลูกค้า950 บาท55นะ950 บาทพี่ปาขายพลอยนะ พลอยแพงก็มีนะพลอยแพงอ่ะเนี่ยอย่างเนี้ยบุษราคัมเนี่ย ยังลงไม่เท่ากันเลยเนี่ยเห็นไหมลงไม่เท่ากันเลยอย่างเงี้ย2,500ลูกค้าพลอยแพง นี่ให้ดู อันนี้ smoky quartz ลูกค้าอันนี้ก็950นะ smoky quartz อันนี้ smoky quartz นะคะ950 บาท พลอยพี่ปลาที่พี่ปลาเก็บไว้อะ57นะ57นะ57นะ950 บาทเนี่ย950 บาท smoky quartz นะคะ smoky quartz พลอยแท้ ลูกค้าดูอันนี้นะ อันนี้พลอยสวยมากแต่ว่าเขามีร่องรอยการเดินทางนิดนึงนะมี star ชัดนะมีร่องรอยการเดินทางนิดนึงนะ รุ่นนี้ก็คิด850นะทับทิมสวย ไซส์60มั้ง พี่ปาเอ้ยเดี๋ยวพี่ปาวัดก่อนเบอร์10หรือเบอร์9อ๋อ62ลูกค้า6 6162อันนี้6162นะคิด850พอนะคะพลอยพี่ปาเยอะพี่ปาขายพลอยนะลูกค้าถ้าได้เรือนไปแล้วเรือนลอกเรือนอะไรลูกค้าส่งชุบใหม่ได้นะคะ มันก็มีค่าชุบต่างหากนะคะอันนี้พี่ปาไม่ได้ชุบเลยมาขายราคานี้ได้นะคะใครบอกพี่ปาไม่ได้ทำกับ นู่นนี่นั่นพี่ปาบอกแฟชั่นอาจจะเป็นทองแดงทองเหลืองงานอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นงานแฟชั่นบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรเพราะเราไม่ได้ผลิตเองถ้าเราผลิตเรือนเองเราจะรู้แต่เราไม่ได้ผลิตเองเราหางานมาที่ว่าให้เหมาะสมกับพลอยแล้วก็ใส่แล้วดูสวยดูดีดูแพงดูแบบมีสไตล์ไฮโซ high class อะไรเงี้ย แล้วพี่ปาไม่ได้ขายเรือนนะพี่ปาขายพลอยนะ ขายพลอย ลูกค้าพี่ปาอยากนำเสนอเรือนนี้นะอันนี้เป็นมรกตแท้นะ ทีเนี้ยถ้าวางไว้มันก็ไม่มีค่าเนาะแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นพวกเพทายอะลูกค้าเพทายสีฟ้าสีอะไรแต่นางก็ชอบหลุดนะลูกค้านางก็ชอบหลุดทีนี้ชอบหลุดก็อัดกาวแล้วก็ใส่อันนี้เป็นเรือนเงินแท้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ค่าชุบก็1,000 กว่าบาทแล้วนะลูกค้าค่าชุบเดี๋ยวเป็นงานมรกตมรกตก็ไม่ได้แบบสวยมากแต่ว่าเป็นมรกตแซมเบียบ่อ เป็นแซมเบียบ่อเก่าอ่ะ แล้วก็พี่ปาก็คัดงานสวยๆขาย 3-4 พันอะไรเงี้ยขายหมดแล้วอันนี้ไซส์52นะแล้วลูกค้าให้850 บาทนะค่าชุบก็ไม่ได้ละเมื่อก่อนพี่ปาขายพี่เข้าไปแต่ว่าเป็นหัว turquoise ไงนี่ก็เลยเป็นมรกตไซส์52ลูกค้าอันนี้ให้850พอเรือนเงินแท้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์อันนี้เอามาลดให้นะไซส์52นะใครใส่ไซส์52อันนี้เอามาลดให้ลูกค้าอันนี้เป็นเรือนแฟชั่นนะคะแต่น้ำมันสวยนะลูกค้านะน้ำสวยเรือนแฟชั่นนะคะรุ่นนี้450 บาทงานสวยเลยลูกค้า450 บาท คือลูกค้าต้องรู้ว่าตอนฉันทิ้งงานน่ะไปเท่าไหร่ <laughs> เวลาคัดงานให้ลูกค้า คือมันต้องเสี่ยงสุ่มอ่ะอันนี้นะอันนี้ไซส์อะไรนะนี่450นะเรือนแฟชั่นนะลูกค้า450 บาทแฟชั่นโอเคใช้ได้559นะลูกค้า59แฟชั่น59พี่ปาใส่นิ้วชี้ไม่ได้59พี่ปาใส่นี่สวยนะ นะคะเป็นเรือนแฟชั่นพี่ปาอยากได้เรือนแบบพอเห็นงานแบบโอเคชอบเลยนะคะ เรือนแฟชั่นนะคะ450 บาทนะคะแฟชั่นนะ แฟชั่นนี้ไม่ใช่งานเงินแล้วก็ไม่รู้งานอะไรนะคะแล้วก็มาชุบหนา หนาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าหนาอยู่ ถ้าลูกค้าไปใส่แล้วเกิดสีเขาเป็นทองแดงสีลอกสีอะไรลูกค้าส่งชุบใหม่เพิ่มได้นะคะ ราคาหลักร้อยค่าชุบอะนะ อันไหนที่แพงก็คือเป็นงานที่ชุบเนี่ยอย่างรุ่นเนี้ยเดี๋ยวพี่ปาไปชุบก็ขายอยู่1,850นะ สตาร์ชัดแล้วไปใส่เรือนอื่นไม่สวยเลยไปใส่เรือนนี้นิ่งเลยแบบสวยงามมาก อันนี้450นะคะ มีวงเดียวนะคะต้องลองงานก่อน คืองานทุกอย่างพี่ปาลองเดินงานสวยใช้ได้ลูกค้าเอาไปใส่แบบ พลอยเขาบอกว่าเป็น โรโดอะไรไม่รู้แต่พอเราเอาไปส่องอะไปส่องก็สวยนะ งานเทปปลอมเนี่ยต้องงัดพลอยออกมาจับนะคะอย่างเงี้ยเราดูไม่ออกอย่างเงี้ยเราดูไม่ออกแต่พี่ปาจะ ก็ใช้ได้นะใช้ได้สวยใช้ได้โอเคเลยเพราะเดือนก็เข้ามาที่เดียวกับเดือนเนี้ยเดือนนี้นะเดือนนี้นะ อันนี้พี่ปาขายเฉพาะเรือนนี้แพงนะลูกค้าไม่ใช่แล้วก็ น่ะ ทับทิมอันนี้ให้1,250นะรุ่นนี้ทับทิมประมาณ20กะรัตมีร่องหน้าเขามีร่องรอยการเดินทางไม่ได้เยอะนะแต่ให้1,250พี่ปาทดลองเอาเรือนมาแต่เรือนก็สวยใช้ได้ลูกค้าดูหนาหนาหนา แล้วงานฝังหมดเลยไม่เอางาน เนี่ยงานฝังนะงานฝังสวยพลอยข้างนี้ไม่ใช่พลอยเทนะลูกค้าแต่ว่ามันขายพลอยอ่ะขายพลอยนะไม่ได้ขายเรือนนะ1,250ทับทิมประมาณ20กะรัตนะทับทิมสวยนะอ่ะพอใส่แล้วสวยนะไซส์อะไรนะ ไซส์56ค่ะลูกค้า56 56นะ56นี่56นะคะ1,250งานขายพลอยนะพลอยพี่ปาเยอะ เห็นไหมพี่พอพระเอาไปลงพญานาคลงอะไรขายถูกๆทั้งนั้น พลอยเยอะไงซื้อมาตั้งนาน ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเขาละซื้อมาเยอะ ซื้อมาเยอะตั้งแต่สมัยพระเจ้าเขา อันนี้พลอยรุ่นนี้อันนี้ไม่ใช่รุ่นที่ขายแพงนะ อันนี้ไม่ใช่รุ่นที่ขายแพงนะลูกค้าแต่รุ่นนี้ สีเขาจะไม่สวยแต่ว่าเป็นงานเจียเนาะ งานเจียอันนี้ให้1,450นะอันนี้ขายพลอยนะ1,450 แต่ถ้าลูกค้าจะเอารุ่น 6,500 ก็มีนะ อันนี้ไม่ใช่รุ่น 6,500 นะคะลูกค้า อันนี้ 62 อันนี้น้ำมืดนะ น้ำมืดมันสี อันนี้ 1,450 นะ ก็ค่าชุบก็บวกต่างหากนะ ถ้าลูกค้าอยากได้ชุบก็จ่ายตังก่อนแล้วส่งชุบให้ไซส์ 62 ลูกค้า อันนี้ 62 นะ 62 นะ 62 นะ 1,450 งานขายพลอยนะ ลูกค้าจะมาแบบซีเรียสเรือนไม่ได้ งานขายพลอย หาเรือนอ่ะลูกค้านี้หยกแท้ หยกแท้เป็นหยกน้ำมั้งพี่ปาว่านะ เป็นหยกแท้พี่ปาซื้อมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเขาแล้วนะ อันนี้ให้ 1,250 นะลูกค้า 1,250 หยกแท้นะคะ ตัวเรือนเนี่ยตัวเรือนลูกค้าดูตัวเรือนสวย งานฝังหมดเลยลูกค้า ตัวเรือนสวยงานฝังหมดเลย จะชุบเพิ่มก็ได้ค่าชุบ 1,000 นะ ถ้าชุบทองอ่ะรุ่นนี้ ถ้าชุบขาวก็อยู่ที่ 600 ชุบทองอยู่ที่ 1,000 ชุบขาวอยู่ที่ 600 ก็บวกไปจาก 1,250 ก็บวกไป ถ้าไม่ชุบก็เอาอย่างนี้ไปเลย พอไปใส่แล้วอุ๊ยรู้สึกดำคล้ำแบบพี่ปาขาดำคล้ำอ่ะส่งชุบค่ะ แล้วก็คิดตังไป นะ ลูกค้าอันนี้เป็นงานขายพลอยนะ พลอยรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ 1,850 พลอยรุ่นเนี้ย 1,850 แต่นี้ให้ 1,450 นะ งานขายพลอยนะประมาณ 20 กะรัต มีร่องรอยการเดินทางอยู่นิดนึงนะ มีสตาร์ชัดนะ อันนี้ให้ 1,450 งานขายพลอยนะ ลูกค้าอย่าคิดเรือนนะ เรือนนี้แถมนะ เรือนนี้แถมนะ พี่ปาก็หาเรือนนี้แหละ เอามาแล้วก็เรือนทิ้งก็เยอะนะลูกค้า ทิ้งที่แบบใช้ไม่ได้ก็เยอะนะ พี่ปาเรือนการ์ตูนอะใช้ไม่ได้เยอะ อันนี้ไม่ได้ชุบนะ อันนี้ 1,450 ไซส์ 60 นะ ไซส์ 60 นะรุ่นนี้ 60 นะ 1,450 นี่ 1,450 ขายพลอยนะ ถ้าลูกค้ามาโวยวายเรื่องเรือนนี้พี่ปามไม่คุยด้วยนะ เพราะว่าเราพูดไปหมดแล้ว อันนี้เป็นทับทิมสวยเกรดสวยนะ รุ่นนี้ 1,850 อันนี้ไม่แถมชุบนะคะ ไม่แถมชุบ แต่ถ้ารุ่นนี้แถมชุบ รุ่นนี้แถมชุบ 1,850 แถมชุบ รุ่นนี้ไม่แถมชุบ รุ่นนี้ขายพลอย พลอยรุ่นนี้ 1,850 56 56 56 พลอยรุ่นนี้ 1,850 นะ อันนี้พลอยเกรดสวยนะคะ ขายพลอยนะ ลูกค้าไม่ได้ขายเรือน อ่ะ รุ่นนี้ ชุบ รุ่นนี้ชุบอ่ะ 1,850 ถ้าไม่ชุบก็ 1,450 นะ แต่ว่าลูกค้าไปเดี๋ยวเขาก็ดำ คือพี่ปาบอกไว้ก่อนนะ เขาก็ดำ แต่ว่า งานสวยอะลูกค้างานสวยถ้าชุบปุ๊บ1,850อะอย่างสวยเลยใส่แบบดูดีดูแพงดูไฮโซไฮคลาสโกรู ใส่56 56เนี่ย นะ เรือนเขาโอเคเลยอ่ะ แต่ลูกค้าอยากได้เรือนไทยๆก็มีนะเนี่ย2,500ชุบทองร้อยหนา5ใหม่ นะคนละเกรดกันนะทับทิมอ่ะ ทับทิมคนละเกรดกันนะคะเนี่ย2,500ชุบ5ใหม่ นะรุ่นนี้ อยากได้ตัวเรือนชุบก็มี นะคะ55 55นะ2,500ชุบ5ใหม่55นี่ นี่ ตัวเรือนที่พี่ปาขายบ่อยๆแต่นี้ พี่ปาเห็นลูกค้าเขาเบื่องานแบบเนี่ยอันนี้1,850อันนี้ชุบขาวหนา5ไมล์55เนี่ย55ชุบขาวหนา5ไมล์อย่างเงี้ยใส่ไปเถอะอันเนี้ยไม่เป็นไรใส่ไปเลยไม่ดำ เพราะพี่ปาชุบเพิ่มให้แล้วนะคะอ่ะ ต่อไป อันนี้ไม่แถมชุบนะคะ โอ้ยสวย รุ่นนี้ให้1,850ไม่แถมชุบนะคะ รุ่นนี้ไม่แถมชุบนะ1,850ไซส์54นะคะ54 1,850ไม่แถมชุบนะคะชุบลูกค้าบวกต่างหากนะ คุยกันนอกรอบนะถ้าชุบอะลูกค้าจะไปชุบเองก็ได้ เพราะงานฝังนะไม่ใช่งานแบบนี้ชุบได้ถ้าลูกค้าไปซื้องาน ติดกาวเขาไม่ชุบให้ อันนี้ค่ะเหมือนกันวงนู้นสวยกว่าสวยเหมือนกันแต่วงนี้หน้าใหญ่กว่าสีเหมือนกันได้มา2เม็ด อันนี้1,850นะลูกค้า1,850สีสวยมาก ถ้าพี่ปาไปขึ้นเรือนนะค่าเรือน 4,500 บวกอีก1,850เท่าไหร่ 5,500 6,500อันนี้ไม่ได้ขึ้นเรือนเอาหาเรือนทั่วไปนี่แหละมาดู ก็งานก็โอเคก็สั่งเพิ่มมาให้ลูกค้าไซส์58เพราะพี่ปาจะขายพลอยเยอะพลอยเยอะ พอเรามีพลอยลูกค้าไม่ซื้ออ่ะ ขายพลอยไปลูกค้าก็ต้องไปเปลืองตังค์ทำเรือนทำอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม1,850นะลูกค้า สวยค่ะคุ้มค่ะลูกค้าใส่นานๆทีเดินออกงานไฮโซก็หรูอลังการงานสร้างนะคะ โอเค อันนี้เป็นไพลินนะลูกค้าไพลิน รุ่นนี้ให้1,250นะคะ แต่คือลูกค้าต้องชุบนะ บวกค่าชุบไปเป็น1,650นะลูกค้าจะชุบทองชุบนาคก็คือ1,650ถ้าชุบขาว1,450นะคะเรือนนี้ต้องชุบนะเพราะพี่ปาเทสแล้วคือต้องชุบ นี่ค่ะลูกค้านี่1,850นะรุ่นนี้ ชุบให้นะคะ1,850ชุบให้นะคะ1,850ชุบให้ นะคะ เรือนนี้ไม่แถมชุบนะคะนี่ อันนู้นได้เท่าไหร่นะรุ่นนู้น1,200อันนี้ก็ไม่แถมชุบนะคะอันนี้ให้1,250ไม่แถมชุบนะคะไม่แถมชุบนะคะอันนี้เป็นไพลินที่เขาเผาไม่ได้สวยนะลูกค้าถ้างานสวยพี่ปาขายหมดแล้วอันนี้งานพอไปวัดไปวานะ แต่ว่าใส่แล้วอลังการงานสร้างนะลูกค้า ไพลินแท้นะคะไซส์60แต่งานเผามันไม่เหมือนไซส์60ลูกค้าดู60สวยนะบอกให้ นะ เนี่ยไซส์60 1,250พี่ปามีไพลินไม่สวยเยอะ แต่ไม่อยากจะขายอันนี้ไม่ชุบก็1,250นะลูกค้า ถ้าลูกค้าจะชุบขาวชุบทองอะไรก็บอก นะคะ อันนี้ไซส์57แต่เรือนไม่ชุบอะเอาไปไม่รับประกันว่ามันจะลอกดำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้างานชุบอะมันมีโอกาสที่จะดำอะน้อย อันนี้1,250นะอันนี้ขายพลอยนะลูกค้า นะคะพอดีพี่จี๊ดสั่ง อุ้ยเผอิญมีเม็ดเดียวจริงๆด้วยพี่จี๊ดสั่งมาอันนี้พี่จี๊ดสั่งมา เอาไว้เพทายพี่จี๊ดสั่งมาคิดพี่จี๊ด850เอง <laughs> คิดพี่จี๊ด850ถ้าพี่จี๊ดไม่เอาก็บอกนะเดี๋ยวจะขายลูกค้า950อันนี้เขาสั่งมาเขา request มาเลยเอาเพทายสีขาว ไซส์57อ่ะอันนี้เป็นเพทายสีขาวนะไว้เพทายอันเนี้ย พี่จี๊ดหนูเปลี่ยนใจแล้วหนูขาย950เหมือนกันนะ หนูเปลี่ยนใจละหนูขาย950พี่ต้องโอนไหมหนู950นะงานสวยมากอันนี้ไว้เพทายนะ อีกวงหนึ่ง วงนี้ก็ไม่ได้ชุบเพิ่มนะลูกค้าวงนี้พลอยอันนี้ให้อยู่ที่1,450นะพลอยชิ้นนี้1,450มีอ่างเงินอ่างทองนิดนึงกระจึงนึงเห็นนะเท่าขี้ตา ไม่ถึงขี้ตาอันนี้1,450นะ ไซส์53นะลูกค้า53 1,450พี่ปาก็หาเรือนมาให้ลูกค้านะเพราะพี่ปามีพลอยเยอะ1,450นะ นี่นะ1,450นะ อันนี้บุษราคัมนะลูกค้าแต่ติดเอียงนิดนึงนะลูกค้าอยากให้สวยๆลูกค้าไปให้ช่างลงเองนะ2,500ค่ะวงนี้2,500บุษราคัมแต่แบนนะแบนนะแบนนะ แบนเหมือนแผ่นผ้านะแต่ว่า2,500เพราะหน้าใหญ่ไซส์59 2,500หน้าใหญ่ไซส์59นะ2,500หน้าใหญ่ไซส์59 2,500นะบุษราคัมบางกะจาก นะคะ ต่อไปเรือนนี้ เรือนนี้เมื่อก่อนนะเห็นร่องรอยการเดินทางเยอะมาก เรือนนี้ให้1,450นะลูกค้าเรือนนี้1,450นะไม่ชุบเพิ่มถ้าลูกค้าชุบเพิ่ม เรือนนี้คิด1,250พอเพราะว่าร่องรอยการเดินทางเยอะเห็นนะ1,250นะไม่ชุบเพิ่มถ้าลูกค้าชุบเพิ่มรุ่นนี้คิด1,650 นะคะ55ไม่ใช่58ลูกค้า58 59 59นะ1,250อันนี้มีร่องรอยการเดินทางนะลูกค้า1,250นะถ้าใครไม่ซีเรียสไม่ worry ไม่อะไรก็ เอาไปใส่ได้นะแต่ถ้าลูกค้า worry อะไรเงี้ยไม่ต้องเอาไปเอาไปแล้วแบบพันนั้นพันนู้นพันนี้เอาอย่าเอาไป คนขายนี่เหนื่อยพูดไปหมดแล้วอันนี้ 3,500ค่ะประมาณ30 35 กะรัตอันนี้ 3,500ชุบทองร้อยหนา5ไมล์มันแพงที่งานชุบมาค่ะลูกค้า ชุบทองร้อยหนา5ไมล์แล้ว 3,500ไซส์5อันนี้ไซส์5 5 57นะ 3,500นะลูกค้าอันนี้ 3,500อ่ะแต่ลูกค้าอยากได้รุ่นนี้ประมาณ25 กะรัต 2,500ลูกค้า แบบนี้ลูกค้ามีกันเยอะแล้วไงพี่ปาก็ต้องหาแบบใหม่ไหมลูกค้าแต่ไม่ชุบแล้ว ถ้าชุบก็คือจ่ายตังค์ฉันมาก่อนแล้วฉันจะชุบให้นะคะ ฉันขายพลอยอะไรเงี้ยนะ นี่นะ ตามนี้นะโอเคขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ